ปืนกลคนเหล็กครับ โอลามาชิงก้าเพื่อนๆดูยิงดิโอ้โหยิงเป็น F16 R9 ครับตอนนี้ แต่เพื่อนๆดู damage เห็นไหมยิงตั้งนานลดแค่ 10% อย่างที่บอกคือท่านี้มันไปลดการโจมตีถึง 60% ครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด10จอสามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Go Go muffin นะครับผมวันนี้จะมาบอกวิธีทำพลัง 100,000 แบบง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่ารอเปิด open นะครับแล้วก็เป็นในส่วนไกด์ Hunter ตั้งแต่ตอนเป็นนักธนู Archer แล้วก็เป็นในส่วน Hunter นะครับแล้วก็เป็นในส่วน Knight นะอันนี้คนถามมาเยอะแต่ว่าหมีไม่มีเวลาเล่นนะหมีเล่นอยู่15เกมนะครับเล่นไม่ไหวนะก็เลยเอา ไกด์ของเซฟนอกมาทั้งคลาส2คลาส3ของแทงนะครับเพื่อนๆก็แค่วาง skill ตามเดี๋ยวเรามาดูในส่วนไกด์เพิ่มพลัง 100,000 ก่อนนะครับเพื่อนๆกดที่คำว่าค่ายครับเห็นไหม มันจะมี ร้านสมบัติอยู่นะครับซึ่งการจะเปิดสมบัติตรงนี้ได้ต้องผ่านด่าน 14/2แล้วก็เลเวล65ต้องมี2อย่างนะครับถึงจะเปิดได้พอเพื่อนมาเสร็จก็เข้าไปเปิดนะครับกดคำว่าล่าสมบัติแต่นี่มีหมดแล้วมีเปิดเรียบเลยอันนี้มีแนะนำเลยนะถ้ามีเพชรก็เปิดไปเลยครับยังไงก็คุ้มมีซื้อหมดเลย มันเพิ่มพลังเยอะมากครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับปั๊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 บปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ได้ทองถ้าได้ทองบวกเยอะมากเลยครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ทองก็เอ๊ะตะกี้มันได้ทองปะวะคุ้นๆเดี๋ยวหมีไปเปิดให้ดูครับเสร็จแล้วกดตรงนี้กดสมบัติอ้าวได้ดาบ supreme ครับโอ้โหเหมือนจะดวงดีแล้วเนี่ย ว่าพลังบวกโอ้โห 1,800 สุดๆฝุดๆเลยเสร็จแล้วก็มาอัพพลังต่อพอ เชื่อไหมตอนแรกพลังหมีแค่ 65,000 พอเปิดสมบัติเสร็จนะหมีกดแหลกเลยมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งเลยครับพลังขึ้นไปเกือบแสนแล้วเนี่ย เพราะนั้นแล้วบางคนอาจจะยังไม่ได้เอาเพชรไปอัดสมบัติหมีบอกได้เลยว่าพลาดครับสมบัตินี่อัดแล้วขึ้นเยอะสุดแล้วที่หมีลองมาทั้งหมดนะดีกว่าไปแบบไปเปิดเกลือสัตว์เลี้ยงไปเปิด skill ไม่ได้สักทีใช่ไหมครับอันนี้มันขึ้นโดยตรงตอนแรกหมีคิดว่าแบบเฮ้ยเราเปิดมาแล้วมันมีให้เลือกใส่2อันที่ไหนได้มันคิด status ทุกอันเลยครับเพราะนั้นเปิดแบบไม่ต้อง มันขึ้นอันนี้พูดถึงนะถ้าเป็นสายเติมอะ ถ้าเปิดตรงนี้เสร็จแล้วให้อัดรัวๆไปเลยครับพลังน่าจะขึ้นไปสัก150,000 200,000เลยมั้ง มันมี limit เปล่าไม่รู้แต่หมียังกดได้อ๋อมี limit 15 ครั้งครับ15 ครั้งนะ แล้วตรงนี้บอกเลยว่าควรอัดครับอัดที่สบายเลยอะ มีต้องหาอีก 1,600 นะ หาอีก 1,600 นะครับ จบไปส่วนเรื่องแรกครับ ต่อไปเป็นส่วนไกด์ Archer นะ แต่ตอนแรกมันอาชีพตอนแรกมันน่าเรียกว่านักธนูใช่ป่ะแล้วก็ Archer แล้วก็เป็นส่วน Hunter นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าคลาส1กับคลาส2เนี่ยให้เล่น skill แบบหมีครับ คือหมีไปลอง test skill Hunter แล้วที่เขาใส่กันอ่ะเป็น buff attack speed 100%อ่ะ คือตอนนี้มันเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตขึ้นให้ดูก่อนแล้วกันว่า class Hunter เซฟนอกเขาเล่น skill กันยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางสักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจลองอ๋อ เดี๋ยวมีขึ้นให้ดู3ตัวเลยเพื่อนๆสังเกตเห็นว่ามันจะมีท่าใหม่เป็นนกชน ซึ่งท่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้ตอนเป็น Hunter เดี๋ยวมีไปเปิดให้ดูด้วยนะครับ นกชน คือตอนนี้หมีอยากรีวิว Hunter ให้แต่เนี่ยมันติดเวลาอยู่แล้วหมีไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเห็นไหม19 ชั่วโมงอ่ะคือหมีทำ quest ครบหมดแล้วแต่ว่ามันต้องรออาจจะไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่ามันจะจบเนี่ยบทที่5เนี่ยโอ้โหกี่วันก็ไม่รู้ว่าหมีว่าไม่ทันแต่ว่าในเมื่อเป็นอย่างนี้หมีก็เลยทำไกด์ไปก่อนเลยครับเนี่ยเอา save นอกมาแล้วหมีก็พยายามมองดูแล้วหมีคิดว่าหมีมองขาดนะตรงว่า นี่เดี๋ยวให้ดูครับ เห็นว่า skill นก ซึ่ง skill นี้ก็จะมาแทนลูกธนูท่าที่เรายิงรัวๆท่า main หลักเรานะครับเห็นไหมมันบอกว่ายิงต่อเนื่อง5ครั้งเนี่ยลูกธนู magic ทุกครั้งการโจมตีเนี่ยลูกธนู magic โจมตีเป้าหมายนี้โจมตี3ครั้งเนี่ยนะจะออกเหยี่ยวจู่โจมนั่นหมายความว่าเราแค่ยิงไวๆแค่นั้นเองครับเขาบอกยิงต่อเนื่องคือเราต้องพยายามยิงให้เร็วที่สุดก็คือโจมตี3ครั้งเห็นไหมครับเหยี่ยวจะจู่โจมออกมาแค่นั้นเองก็ในช่วงตอนที่เราเป็นนักธนูกับ Archer class 1 class 2ยังเล่นไม่ได้ต้องเป็น Hunter ถึงจะทำอย่างเงี้ยถึงจะไปใส่แบบเขาได้ครับหมีลองแล้ว เดี๋ยวหมีลองใส่ให้ดูนะถ้าเกิดสมมติหมีไป test เนี่ยแต่ถ้าใส่แบบนี้คือ damage ล้นมากครับ damage ยิงบอสนี่คือ3ดาวทุกฉากเลยหมีก็เลยแนะนำว่า Archer ในส่วนตอน class 1 class 2หมีแนะนำให้ใส่แบบนี้ดีที่สุดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนพรสวรรค์นะตอนที่เพื่อนๆจะเล่นแค่ job 1 job 2นะครับนี่หมีเล่นตามนี้เลยครับ มาเอาแค่ลูกธนูแข็งแกร่งตรงนี้พอครับแต่ว่าลงมาตรงนี้หมีไม่เอานะเพราะว่าไอ้ฝน สอนลมนี่เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้แล้วครับอันนี้ก็ไม่เอาก็เลยมาเอาตรงนี้แทนแค่นั้นครับเสร็จแล้วต่อไปก็เดี๋ยวไปรออัพ Hunter ต่อไปเป็นส่วนสัตว์เลี้ยงดีสุดคือนี่แหละครับแรงสุดแล้วที่หมี test มาเนี่ยหลายตัวเนี่ยไออะไรนะสุนัขปีศาจนะครับเดี๋ยวพอไปมาดูสัตว์เลี้ยงตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ สุนัขปีศาจครับตัวนี้ดีสุดแล้วลองมาก็จะเป็นในส่วนม้าขาวน้ำแข็งแล้วก็ตัวที่3เอาน้องทันเดอร์เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องไปใส่3ตัวก็เรียงระดับตามนี้เลยครับสำหรับ Archer นะสำหรับ Hunter นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาต test skill ให้ดูแล้วกันว่ามันยิงรัวขนาดไหนอันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วว่ามันยิงที่มีเซต3 skill มันยิงแรงมากเพื่อนๆลองดูเห็นไหม เราได้ attack speed จากถ้าสภาวะผิวไหลครับมันจะยิงเร็ว แล้วก็เป็นในส่วนใช้ท่าซอธนูสำรองเห็นปะมันจะยิง5ดอกรัวๆเลยครับมันจะเร่งเกจข้างล่างยิงเร็วมากเห็นปะบแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายนะครับมีว่าใส่อย่างเงี้ยตอน class 1 class 2อะแรง แล้วก็ถามว่าตอนนี้เราไปใส่ skill แบบ ไกเซฟนอกตอนนี้ได้ไหมตอนเป็น archer ไม่ได้นะครับเราเดี๋ยวมีลองให้ดูนะที่เขาใส่กันเขาจะเปลี่ยนเป็น skill นี้เห็นไหมนี่ attack speed ซึ่งจะบวก attack speed เราอีก 50% เลยเอ้ยขออภัยครับ เพิ่ม attack ขึ้นattack speed 50% ถูกแล้วแต่มันจะมีปัญหาคือมันลดโจมตีทั่วไปแล้วเรายังไม่มีท่านกจิกไงถูกไหม ท่านกจิกมันคิดแค่ทำยังไงให้เรายิงเร็วครับ3ทีนกจะจิกที damage 2,500โคตรแรง ตอนเป็น hunter เล่นได้แต่ตอนนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวหมีเปลี่ยนให้ดูนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูว่ามันจะเดี๋ยวเรา buff แป๊บนึงนะต้องให้ buff พร้อมกัน buff พร้อมกันมันยิงเป็นปืนกลเลยอ่ะ M16 เดี๋ยวลองแป๊บนึงนะครับ เอ้ยเดี๋ยวลองกับบอสดีกว่าเดี๋ยวมีลองกับบอสเดี๋ยวถ้าเห็นบอสจะเข้าใจง่าย แต่ damage ตอนนี้ไม่แรงครับเพราะว่าอย่างที่บอกค่าท่านี้มันเป็นลดท่าการโจมตีธรรมดาเราเห็นไหม ลดการโจมตีธรรมดาเราถึง 60% ซึ่งตอนนี้คลาสเรายังไม่มีท่านกจิกไงเพราะค่านกจิกมันไม่ได้คิดจากการโจมตีธรรมดาเห็นไหมมันก็เลยยังใช้งานไม่ได้ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีลองให้ดูนะ ปืนกลคนเหล็กครับโอลามาชิงก้าเพื่อนๆดูยิงดิโอ้โหยิงเป็น F16 อาก้าครับตอนนี้ แต่เพื่อนๆดู damage เห็นไหมยิงตั้งนานลดแค่ 10% อย่างที่บอกคือท่านี้มันไปลดการโจมตีถึง 60% ครับแล้วคลาสเรามันยังไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะเป็นการยิงธรรมดามากกว่าไงมีก็เลยว่าไม่ค่อย work เพื่อนๆเห็นไหมยิงธรรมดาจะเหลือแค่500-600ปกติมียิงธรรมดาทีดอกเราประมาณ 1,800 2,000นะมันลดเยอะมาก มันก็เลยส่งผลทำให้เรายิงบอสช้ามากครับเดี๋ยวมีลองยิงให้จนจบดูจะ3ดาวไหมอ่ะ โอ้โหปั่นครับปุ๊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 บโอ้แล้วมาชิงก้า โอ้ M16 จริงๆนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับในเมื่อเราได้ buff attack speed ถึง5 65 กับ 60 มันก็เลย buff กลายเป็น 120 มันเลยแรงมันเลยเร็วมากเพื่อนดูมันยิงดีซอยยิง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 โอ้โห ปืนกลอาก้าครับ โอ้ยคนพากย์ก็เหนื่อยเหมือนกันครับไอ้บอสจะตายแล้วแต่อย่างที่บอกก็คือตอนนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่มันก็ช้านะครับบอกแค่นี้เลยแต่ว่าเกิดตอนไปเป็น hunter เนี่ยหมีว่า work อุ้ยได้ยังได้3ดาวอยู่นะยังได้3ดาวอยู่ใช้ได้อยู่นะแต่หมีเซตไอ้ท่านั้นเร็วกว่าเยอะครับหมีบอกได้เลยในช่วงตอนนี้นะครับ อ่ะเอ้ยไม่ใช่ผลธนูครับถ้าธนูซอง ก็เรียบร้อยครับก็นี้จบไปในส่วนไกด์ Hunter นะครับหมีไม่สามารถเปลี่ยนคลาสได้นะดีไม่ดีมันอาจจะจบก่อน closed beta ด้วยหมีก็เลยขออนุญาตทิ้งไกด์ตรงนี้ไว้สำหรับผู้เล่นเล่น Open Beta เพราะหมีไม่แน่ใจจะเล่นหรือเปล่าแต่ว่าบอกได้เลยว่าโดยส่วนตัวหมีชอบเกมนี้นะหมีชอบบอกเอาพูดตรงๆนะ The Rack อันนี้หมียังชอบนี้มากกว่าเลยแปลกวะ คือ The Rack มันบอททิ้งวันๆน่ะมันไม่มีอะไรเลยอันนี้ยังดูแบบมีอะไรทำมากกว่าแต่คือ The Rack หมีก็ไม่ทิ้งนะเดี๋ยวหมีก็ต้องทำ The Rack นี่ถ้าเกิดสมมติใครตามหมีเล่น2อาชีพก็คือ Wizard กับ Hunter นะครับเพราะว่าเป็นคนเล่นFC ก็ขอมาเยอะอยู่ ประมาณนี้นะครับอันนี้จบไปในส่วนไกด์ Hunter นะครับสามารถเอาไปลอกเลียนแบบได้เลยแล้วก็เซตตามเซฟนอกที่หมีวางไว้3ตัว3คนนี้ได้นะครับตามนี้ได้เลย รับประกันยิงสะใจเร็วรัว M16 อาก้านะครับ ต่อไปเป็นในส่วนไกด์สายแทงนะครับ ไกด์สายแทงนะไกด์สายแทงก็หมีไม่มีเวลาเล่นจริงๆตอนแรกว่าจะไปเล่นก็ให้แต่ว่าไม่มีเวลาตอนนี้ทำอยู่15เกมอย่างที่บอกนะมันไม่มีเวลาจริงๆก็ อันนี้เอาหาข้อมูลมานะครับอ่ะคลาสแรกเรามาเริ่มคลาสแรกกันเลยนี่ คลาสแรกนะครับเวล1ถึง80ก็ช่องแรกไว้ผ่านด่านมังกรตีมังกรก็คือแถวบนนะครับ ต่อไปช่องที่2คือแถว2นะครับอันนี้คือเซต skill ไว้แทงลงดันก็สายถึกนี่เองก็เพื่อเซตตามนี้ได้เลยอันนี้คือเขาฮอตฮิตสุดแล้ว ต่อไปเป็นส่วนคลาส2นะครับช่อง2ไว้ตีมอนผ่านด่านตีมังกร ตอนคลาส2นะครับแล้วก็ช่อง3ไว้แทงลงดันแค่นี้ครับจบเรียบร้อยสำหรับสายแทง ต่อไปเป็นในส่วนสายแทงสัตว์เลี้ยงใช้อะไรใช่ไหมครับก็จะมี2ตัวที่ฮอตฮิตที่สุดเลยก็ จะเป็นในส่วน สุนัขดาบครับจะเป็นในส่วนสุนัขดาบ หรือไม่สุนัขปีศาจก็ได้อันเนี้ย2ตัวเนี้ยมีเห็นเขาใส่กันแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะถ้าเน้นแทงก็ใส่สุนัขปีศาจมากกว่าไอ้สุนัขดาบมากกว่าเพราะว่าลด damage นะครับประมาณนี้ ก็เรียบร้อยครับจบเรียบร้อย ต่อไปเรื่อง skill อันนี้คือหมีเคยสอนไปแล้วอ่ะคือหมีไม่มีตัว นักดาบไงหมีบอก skill ไม่ได้แต่คือหลักๆอ่ะเวลาเพื่อนๆดู skill เนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้ครับเห็นไหมขัดจังหวะ ถ้า skill ไหนก็แล้วแต่ที่ดูตรงนี้ว่าขัดจังหวะเนี่ยเพื่อนๆใส่มาเลยครับแต่ว่าในลิงก์ที่เขาใส่มาเนี่ยอันนี้มันจะมี skill ขัดจังหวะแล้วเพื่อนๆต้องไปดูครับ เพราะว่า หน้าที่แท้งเนี่ยนอกจากยืนบอสให้ได้ก็ต้องขัดจังหวะบอสด้วยครับแต่จริงๆตัว damage ในปาร์ตี้เรามันก็มีขัดอย่างธนูก็มี mage ก็มีแต่ว่า คือ ถ้าเราเป็นลงที่ขาจอเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าใช่ไหมล่ะทางที่ดีก็ควรจะใส่ขัดจังหวะด้วยครับแล้วก็ skill ดูดตีนด้วยให้บอสตีแต่เราแค่นี้หลักๆก็มีแค่นี้แล้วก็อย่าตายอย่าล้ม อ่ะเรียบร้อยครับจบเรียบร้อยสำหรับไกด์ตั้งแต่คลาส1ถึงคลาส3สำหรับ Archer แล้วก็ ไกด์สำหรับนักดาบด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนสัตว์เลี้ยงใส่อะไรแต่ Hunter เนี่ยหมีชัวร์1,000,000%เลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือ มันก็เขียนอยู่แล้วเนี่ยบ่งบอกว่าเห็นไหมว่าเนี่ยขอให้แค่เราเนี่ยโจมตี 3 เป้าหมายแล้วจะออกเหยี่ยวจู่โจมทันทีเห็นไหม damage จะถึง 2,310% ซึ่งโคตรแรงเลยนะเนี่ยนะแต่ไม่ใช่เป้าหมายที่สร้างขึ้น damage ลดลง 40% นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่ยิงเร็วแค่นั้นจริงก็เราก็ใส่เป็น passive ที่หมีบอกครับ2 skill แค่นั้นเองก็ยิงแบบแบบแล้วก็ออกรัวๆแรงด้วย หมีว่าตอน Archer ตอน class 1 class 2ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ถ้าคลาส3มันเก่ง class 1 class 2ทุกวันนี้หมียังแพ้ damage ไอ้นี่อยู่เลยนะ wizard อะยังแพ้ damage wizard อยู่เลยนะครับที่พลังพอๆน่ะแต่ว่าตอนเป็น hunter โหดตอนเป็น hunter ตีบอสโหดนะครับประมาณนี้เผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เร็วกับ go go muffin ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ